สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาเพื่อเป็นสนามบินนานาชาติเชิงพาณิชย์หลักแห่งที่สามของประเทศนะครับโดยจะใช้งบประมาณในการดำเนินการเกือบ สามแสนล้านบาทโดยเป็นการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนเดี๋ยวเราไปดูข่าวนี้กันนะครับ โครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออกถือเป็นหนึ่งในโครงการโครงสร้างพื้นฐานหลักที่สำคัญของ EEC มีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับสนามบินอู่ตะเภาเป็นสนามบินนานาชาติเชิงพาณิชย์หลักแห่งที่สามเชื่อมสนามบินดอนเมืองและสุวรรณภูมิด้วยรถไฟความเร็วสูงทำให้ทั้งสามสนามบินสามารถรองรับผู้โดยสารรวมกันได้มากถึงสองร้อยล้านคนต่อปีนอกจากนี้โครงการจะทำให้เกิดศูนย์กลางการพัฒนาธุรกิจเป้าหมายโดยเฉพาะการเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและโลจิสติกส์รวมไปถึงการเป็นศูนย์กลางของมหานครการบินภาคตะวันออกที่จะครอบคลุมการพัฒนาพื้นที่เมืองประมาณ สามสิบ กิโลเมตรโดยรอบสนามบินจากพัทยาถึงระยองซึ่งเป็นการสานต่อเจตนารมณ์การพัฒนา Eastern Seaboard ที่ต้องการให้เกิดเป็นเมืองท่าและเมืองธุรกิจที่สำคัญของประเทศไทยโดยเข้าเชื่อมโยงเป็นส่วนขยายของกรุงเทพและปริมณฑลไปทางตะวันออกที่สามารถเชื่อมโยงกันได้สะดวกทั้งทางน้ำทางบกและทางอากาศเพื่อผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการบินและประตูเศรษฐกิจสู่เอเชียโดยโครงการดังกล่าวเป็นโครงการที่หาเอกชนเข้ามาร่วมลงทุนซึ่งมีกลุ่ม ซี พี และกลุ่มกิจการร่วมค้า บี บี เอส สนใจเข้าร่วมประมูลและเป็นกลุ่มกิจการร่วมค้า บี บี เอส ที่คว้าชัยชนะในการประมูลไปนะครับ นายคณิตแสงสุพรรณกล่าวว่าโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาเป็นการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนโดยใช้เงินลงทุนประมาณ สองแสนเก้าหมื่น ล้านบาทแต่เป็นโครงการที่รัฐได้ผลประโยชน์ด้านการเงินมากถึง สามแสนห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทได้ภาษีอากรกว่า หกหมื่นสองพัน ล้านบาทเกิดการจ้างงานเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย ตำแหน่งในระยะ ห้า ปีแรกเกิดการพัฒนาทักษะบุคลากรด้านธุรกิจการบินและธุรกิจเชื่อมโยงเพิ่มเทคโนโลยีองค์ความรู้ด้านธุรกิจการบินโดยทรัพย์สินทั้งหมดจะตกเป็นของรัฐเมื่อสิ้นสุดสัญญารวมตลอดระยะเวลาสัมปทาน ห้าสิบ ปีคาดว่ารัฐจะได้ผลประโยชน์ราว หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่น ล้านบาทเมื่อผสานโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออกจะก่อให้เกิดการลงทุนในมิติต่างๆทั้งจากภาคเอกชนทั้งในและต่างประเทศมาสู่พื้นที่ EEC ซึ่งจะเป็นผลประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับประเทศไทยและคนไทยทุกคน คาดเริ่มก่อสร้างสนามบินอู่ตะเภาเฟสแรกต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะแล้วเสร็จภายใน สาม ปี บริษัทอู่ตะเภา International Aviation จำกัดหรือว่า ยู ที เอ คาดว่าจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างโครงการสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออกเฟสแรกต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช้เวลา สาม ปี รอภาครัฐส่งมอบที่ดิน กลุ่มกิจการร่วมค้า บี บี เอส ได้จัดตั้ง ยู ที เอ ภายหลังได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้ชนะโครงการสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออก ซึ่งเซ็นสัญญากับสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือว่า สกพอ ผู้ถือหุ้น ยู ที เอ ประกอบไปด้วยบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน บริษัท บี ที เอส Group Holding และบริษัทชิโนไทย Engineering and Construction มีสัดส่วนถือหุ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับ ด้านนายอนวัฒน์ ลีลาวัฒน์วัฒนากรรมการบริหารของบริษัทการบินกรุงเทพกล่าวว่า ยู ที เอ จะเริ่มก่อสร้างได้หลังจากที่ได้รับหนังสือแจ้งให้เริ่มงาน ซึ่งได้เซ็นสัญญาสัมปทานกับ สกพอ เป็นระยะเวลา ห้าสิบ ปี ดังนั้นระยะเวลาการสร้างระยะที่หนึ่งอยู่ภายใน สาม ปี หลังจากนั้นทาง ยู ที เอ ถึงจะเริ่มดำเนินการเชิงพาณิชย์ได้ ซึ่งจะมีระยะเวลาภายใต้สัญญาเหลือ สี่สิบเจ็ด ปี โครงการสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออก มีมูลค่าโครงการ สองแสนเก้าหมื่น ล้านบาท ยู ที เอ วางแผนจะพัฒนาทั้งหมด สี่ ระยะดังนี้ ระยะที่หนึ่ง เงินลงทุน สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านบาท มีอาคารผู้โดยสารขนาดพื้นที่กว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ตารางเมตร พื้นที่กิจกรรมเชิงพาณิชย์ อาคารจอดรถ ศูนย์ขนส่งภาคพื้นดิน และหลุมจอดอากาศยาน หกสิบ หลุมจอด คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด สิบห้าจุดเก้า ล้านคนต่อปี ระยะที่สอง เงินลงทุน สองหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท อาคารผู้โดยสารมีพื้นที่เพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งแสนเจ็ดพัน ตารางเมตร เพิ่มหลุมจอดอากาศยานอีก สิบหก หลุมจอด คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยประมาณการว่าจะสามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด สามสิบ ล้านคนต่อปี ระยะที่สาม เงินลงทุน สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท เป็นการต่อขยายอาคารผู้โดยสารเพิ่มเติมจากระยะที่สอง กว่า หนึ่งแสนเจ็ดพัน ตารางเมตร เพิ่มหลุมจอดอากาศยานอีก สามสิบสี่ หลุมจอด คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณปี สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า ประมาณการรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด สี่สิบห้า ล้านคนต่อปี ระยะที่สี่ หรือระยะสุดท้าย เงินลงทุน สามหมื่ มื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท มีพื้นที่อาคารผู้โดยสารหลังที่สองเพิ่มขึ้นกว่า แปดหมื่นสองพัน ตารางเมตร รวมทั้งเพิ่มหลุมจอดอากาศยานอีก สิบสี่ หลุมจอด ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ประมาณการรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด หกสิบ ล้านคนต่อปี นอกจากนี้ยังมีวงเงินลงทุนหมุนเวียนอีก หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท สำหรับโครงการนี้ในระยะเวลาสัญญา ห้าสิบ ปี รวมเป็นเงินลงทุนจาก ยู ที เอ ทั้งสิ้น หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันห้าสิบหก ล้านบาทนายอนวัฒน์กล่าวเพิ่มเติมว่าโครงการดังกล่าวจะมีระยะเวลาคืนทุนของโครงการประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปี ด้านนายคีรีกาญจนภาค ประธานกรรมการบริหารบริษัท บี ที เอส กล่าวว่าระหว่างการพัฒนาโครงการสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออก ยู ที เอ จะหาความร่วมมือกับบริษัทอื่นๆเพื่อเข้ามาจัดตั้งกิจการร่วมค้าในโครงการนี้ ยู ที เอ จะเริ่มทำงานทันทีหลังจากเซ็นสัญญา ด้านนายพุทธิพงศ์ประสาททองโอสถ ประธานคณะบริหารบริษัทการบินกรุงเทพ กล่าวว่าบริษัทจะใช้ความเชี่ยวชาญในการบริหารสนามบินมาวางแผนจำนวนเส้นทางการบินเมื่อสนามบินอู่ตะเภาได้เริ่มดำเนินการเชิงพาณิชย์แล้ว โดยจะต้องเสนอสิทธิประโยชน์เพื่อให้สายการบินต่างๆ พร้อมให้บริการที่สนามบินอู่ตะเภาต้องสร้างเครือข่ายเส้นทางการบินต่อเนื่องในภูมิภาคและภายในประเทศให้มีความแข็งแกร่ง ซึ่งเราต้องการจะยกระดับให้สนามบินอู่ตะเภาเป็นประตูสู่เอเชีย นายอนุวัฒน์กล่าวว่าประเทศไทยจำเป็นต้องมีการขยายสนามบิน เนื่องจากสนามบินหลักทั้งสุวรรณภูมิและดอนเมืองมีความแออัด โดยสามารถรองรับผู้โดยสารได้ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านคนต่อปี ในขณะที่ได้มีการศึกษาไว้แล้วว่ามีความต้องการใช้สนามบินของไทยมีสูงถึง สองร้อย ล้านคนต่อปี ดังนั้นการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาเป็นสนามบินนานาชาติเชิงพาณิชย์หลักแห่งที่สาม จะช่วยปิดช่องว่างระหว่าง demand กับ supply นี้ได้ มีการคาดการณ์ว่าปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ไทยจะติดหนึ่งในสิบ เป็นจุดหมายปลายทางของการเดินทางทั่วโลก โดยประเทศอื่นๆ อย่างจีน อินเดีย และอินโดนีเซียจะติดอันดับด้วยนะครับ ขณะที่การสัญจรทางอากาศของเอเชียแปซิฟิกจะมีสัดส่วนเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากปัจจุบันที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทาง ยู ที เอ ได้ทำความร่วมมือกับสนามบินนานาชาตินาริตะเพื่อให้เข้ามาบริหารสนามบินอู่ตะเภาเมื่อเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์แล้ว นายอนุวัฒน์ให้ข้อมูลว่าสนามบินนาริตะเป็นศูนย์กลางการบินในเอเชียและประสบความสำเร็จจากรางวัลการันตีมากมาย ยู ที เอ คาดหวังว่ามาตรฐานการบริหารสนามบินแบบโตเกียวแอร์พอร์ตซิสเต็มจะช่วยให้สนามบินอู่ตะเภามีมาตรฐานเทียบเท่าประเทศคู่แข่งในภูมิภาคได้นี่ก็เป็นความคืบหน้าของโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออก ซึ่งจะเป็นสนามบินนานาชาติหลักแห่งที่สามของประเทศ ที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับผู้โดยสารได้จำนวนมาก เดี๋ยวถ้ามีข่าวความคืบหน้าของโครงการเราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไป ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ